สวัสดีครับ ผมปื้มหรือชื่อในเกมโนด้านะครับ วันนี้อยู่กับรายการโปรมาเอง by Zowie EP 6 ครับผม วันนี้ก็เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง grip แต่ละ grip ของเกม PUBG กันนะครับ ว่าแต่ละ grip มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง เริ่มมาจาก grip ที่ยอดนิยมที่สุดเลย grip ตั้งแล้วกันนะครับ grip ตั้งนี่มันจะแบบว่าเป็น grip ที่แบบว่าคนส่วนใหญ่เลือกใช้ เพราะมันแบบ default ที่สุดแล้วมันดีที่สุด มันลดแบบว่าการดีดขึ้นลงได้ดีครับผม แต่มันจะส่ายซ้ายขวามากขึ้นถ้าเราใช้ grip นี้ โดยปกติแล้วของ default ของ grip มัน แม้ส่ายซ้ายขวามากขึ้นกว่า grip อื่น แต่ก็เป็นข้อดีระหว่างแบบคนที่เล่นคูณ3มันก็จะแบบดึงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่คนถนัด หรือว่าคนเล่น red dot ก็อาจจะดึงลงง่ายขึ้น แต่ก็แลกมากับข้อเสีย ที่มันส่ายซ้ายขวาผมประมาณนั้นผมจะลองยิงให้ดูเนี่ยมันส่ายซ้ายขวาออกนิดหน่อย แต่ก็แบบก็โอเค ครับแล้วก็ต่อไป grip ที่ผมแบบว่าแนะนำอีก grip หนึ่งคือ grip แดงครับผม เป็น grip ที่มันจะแบบ ทำให้เราส่ายซ้ายสำหรับคนที่แบบว่า ชอบแบบให้มันดีดขึ้นเยอะๆส่ายซ้ายขวาน้อยลงก็แนะนำให้ใช้ grip นี้ครับผม มันจะส่ายซ้ายขวาน้อยมากมันจะดีดขึ้นบนอย่างเดียว เราแค่คุมให้มันอยู่ แค่นั้นมันก็จะทำให้เรายิงดีดีมากครับ grip นี้ ผมแนะนำเลย grip แดง ดี หรือว่า half grip ไม่ครับ ถ้าชื่อของมัน ครับผมแล้วต่อมาที่ grip ทำนั่นครับ เป็น grip ที่แบบว่า คุมปืนได้แย่มากครับ แต่ว่าข้อดีคือมันซูมไวมากครับดูดิ คือมันซูมแบบไวอะ ซูมขึ้นเลยซูมแล้วขึ้นเลย คือถ้าระยะประชิดเจอกับศัตรูที่ไม่ได้ใช้ grip นี้ยังไงเราก็โอกาสชนะ 90% ครับ เพราะแบบ grip มันดีจริงๆแบบระยะไกลแบบจ่อๆกันแบบ ระยะแบบมองหน้ากันติดหน้ากันเลยครับ ยังไงก็มีโอกาสชนะสูง เพราะมันซูมขึ้นไวมากๆ ถ้าเทียบกับ grip อื่น แต่ข้อเสียของมันก็คือแรงดีดมันเยอะหน่อย ถ้าเราคุมได้เราเล่นได้มันก็มีผลดีระยะไกลครับผมส่วน grip สามเหลี่ยมธรรมดา ก็จะแบบว่ามีความแบบว่าผสมกันประสานกันหลายอย่างสามเหลี่ยมเก่าหรือเขาเรียกกันสามเหลี่ยมเก่านะครับ คือมันจะแบบว่าซูมไวขึ้นนิดนึงลดแรงถีบปืนนิดนึงอะไรเงี้ยครับแบบว่ามีข้อดีอย่างละนิดอย่างนี้แล้วครับ ก็ถือว่าเป็น grip ที่แบบว่า น่าใช้แต่ว่าก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะสำหรับผม มันก็ใช้ได้ครับถ้าเราไม่มี grip อื่นจริงๆ ถือว่าเป็น grip สำรองแล้วกันอันนี้ ผมว่ามันก็ ผสมผสานหลาย ๆ ข้อมาแต่ว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็โอเคครับ grip นี้ แล้วแต่คนจะชอบ แต่ผมไม่ชอบ คลิปนี้ ส่วน grip lightweight นี่คือมันเป็น grip ที่แบบว่าใส่ปืนกลไม่ค่อยจะ work นะเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไปใส่ปืนเคาะกันแบบ SK ครับผม มันจะทำแบบว่าให้เราดึงเป้าได้เร็วขึ้น 10 นัดแรกมันจะยิงได้ดีครับ lightweight มันจะคุมได้ดีอ่ะ10 นัดแรกแค่10 นัดแรกนะถ้าเกิดแบบว่านัดถัดไปมันก็จะแบบเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับประมาณนั้น grip lightweight ไม่แนะนำกับปืนกลครับ ให้ใส่ปืนเคาะดีกว่า นอกจากการเลือกใช้ grip ได้ถูกต้องจะสร้าง performance ในการยิงที่ดีแล้ว การเลือกจอก็สำคัญเช่นกันครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่กำลังมองหาจอดีๆอยู่ และอยากผันตัวเป็นนักกีฬา esport นอกจากฝีมือแล้วบอกเลยว่าอุปกรณ์ต้องพร้อมแบบมืออาชีพด้วยนะครับ วันนี้ผมมีจอจากทาง Zowie ที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อนักกีฬา esport โดยเฉพาะกับรุ่น XL 256K ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 24.5 นิ้ว สามารถรีดเค้น refresh rate ได้ถึง 240 Hz และมี response time อยู่ที่ 0.5 ms เลยทีเดียว ช่วยให้การเล่นเกมของเพื่อนๆลื่นปื๊ดไม่มีสะดุด โดยเฉพาะเกม FPS การเคลื่อนไหวเยอะๆ อย่าง PUBG Zowie XL 256K จึงมาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายไม่ว่าจะเป็น Black Equalizer ทำให้เราสามารถมองเห็นพื้นที่ที่มืดได้สว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตามมาด้วย Diag Plus ช่วยลดความเบลอจากความสั่นไหวของภาพในเกม และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือฟีเจอร์ Color Vibrance ที่จะช่วยให้เพื่อนๆสังเกตเห็นถึงความแตกต่างของสีได้ชัดเจน ช่วยทำให้เราแยกได้ออกว่าศัตรูอยู่ที่จุดใดๆได้ง่ายขึ้นไปอีก นอกจาก performance ของจอที่ดีแล้วทาง Zowie เขายังมาพร้อมซอฟต์แวร์เจ๋งๆ อย่าง XL Setting to Share ที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆ แบ่งปันการตั้งค่าหน้าจอกับคนอื่นได้ ดาวน์โหลด Setting จากเหล่า pro player มาใช้หรือ save Setting ของจอตัวเองนำออกไปใช้นอกบ้านก็สามารถทำได้เช่นกันครับ วิธีนำการตั้งค่าของจอตัวเองแบ่งปันให้คนอื่น หรือถ้าเราอยากจะนำออกไปใช้นอกบ้านนะครับ ก็มาที่ XL Setting to Share เหมือนเดิมนะครับผมครับเข้ามาที่ตรง XL 256K นะครับ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองลงไปครับผม แล้วกด Export นะผม นี่ก็คือวิธีการ Export Setting ของตัวเองเข้ามาในไฟล์ แล้วก็ไว้ที่ Desktop นะครับ ครับวิธีนำเข้ามาเหมือนเดิมเลยนะครับ เอา Setting ของเรามากดที่รูปบวกครับผม ผมใช้โปรแกรมเลยครับ เข้ามาที่ Desktop ที่เราโหลดไว้เมื่อกี้ครับผม แล้วกดที่ Setting ของเราเลยครับนี่ที่เราโหลดไว้ตั้งชื่อของเราไว้ครับ กด นี่ครับเท่านี้ก็จะเป็น Setting ของเราแล้วครับ แค่นั้นไม่ต้องมานั่งปรับให้เสียเวลาครับผม แค่โหลดอันนี้ไว้พกพาไปที่ไหนก็ได้ครับ โหลดโปรแกรมขึ้นมาใช้ได้เลยครับ แค่นั้นครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและฝากติดตามพวกเราทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport PUBG ด้วยนะครับ ส่วน EP หน้าจะเป็นใครมาสอนเทคนิคเจ๋งๆในเกม PUBG อีกก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ